สวัสดีนะครับ วันนี้มีคู่มวยระหว่างอรรถชัยแฟร์เท็กซ์นะครับ หรืออรรถชัย ป.สำราญชัยนะครับ กับซูซูมู ไดกุจินะครับ ชกกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ กำหนด ห้า ยกนะครับ รูปแบบมวยไทยนะครับ นี่ครับชมหน้านักชกเจ้าถิ่นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ยกที่หนึ่ง ไปครับ ดึงตัวหลบครับอรรถชัย ก็ยอดมวยเทวดาอยู่แล้วครับอรรถชัย มวยซ้ายนะครับ แข้งซ้ายเนี่ยเหลี่ยมเชิงนี่เหลือกินเหลือใช้นะครับ ระดับอาจารย์นะครับอรรถชัย ถีบยันไว้ครับ นี่ครับฝีมือมากนะครับ จังหวะดึงหลบ สายตาแข้งซ้ายมาซ้ายเนี่ยครับซ้ายก็เตะได้เนียนครับ ซ้ายไปครับ ดอกหนึ่งนะครับ เนี่ยครับซ้ายครับ เตะได้เนียนตามากนะครับ และหนักด้วยนะครับ อนุวัฒน์นี่โดนแขนห้อยมาแล้วนะครับ นี่ครับดึงขาหลบก็คืนที่ซ้ายครับ ซ้ายนี่ครับ โอ้โหครับ ขึ้นก้านคอไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ลงไปนอนเลยนะครับ เนี่ยครับขาขึ้นก้านคอเลยนะครับ ล่วงเป็นนกปีกหักเลยนะครับ มาต่อยกที่สามนะครับ นักชกเจ้าถิ่นพยายามจะต่อยหมัดนะครับ แต่ชัยก็ไม่กลัวหมัดอยู่แล้วนะครับ อนุวัฒน์ก็ต่อยมาแล้วนะครับ นี่ครับ โต้ด้วยฮุกซ้ายนะครับ นี่ครับ ต่อยหนึ่งสองสามด้วงเลยนะครับ อรรถชัยนี่เคยเป็นแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์มวยสากลประเทศไทยด้วยนะครับ หมัดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับหนึ่งสองสามนะนี่ครับชุดนี้ครับเรียบร้อยครับร่วงทันทีครับ มาต่อนะครับ พยายามจะเตะนะครับ นักชกเจ้าถิ่นก็ดึงตัวหลบไปนะครับ เหมือนอรรถชัยไม่อยากจะทำนะครับ กระดูกต่างกันเยอะเกินนะครับ นี่ครับอรรถชัยก็ หลอกเตะหลอกต่อยไปเรื่อยนะครับ นี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองไว้ก็ ล่วงอีกแล้วนะครับ โดนอะไรก็ ล้มกิ้งล้มหงายนะครับ นักชกเจ้าถิ่น มาดูกันในยกที่สี่ต่อเลยครับ ซ้ายไปครับอรรถชัย ข้างซ้ายนี่เนียนตานะครับ ซ้ายเทวดาสมชื่อนะครับ สมฉายานะครับ นี่ครับเตะซ้ายก็ถีบซ้ายครับ หมัดซ้ายหยอกๆไว้นะครับ นี่ครับหมัดซ้ายตรงครับ แข้งซ้ายครับ นี่ครับหลอกจะเตะก็เคลียร์ขาหน้าครับ นี่ครับเคลียร์ขาหน้าแล้วก็ฮุกซ้ายไปครับ เหลี่ยมมวยเทวดาจริงนะครับอรรถชัย นี่ครับเป็นยอดมวยปี สี่สิบเนี่ยนะครับ นี่ครับหลอกต่อยบิ๊กถึงหมัดแล้วนะครับ ก็วางแข้งไปนะครับ ต่อยมาก็ดึงหลบนี่ครับ ยิงหนึ่งสองเข่าตามชุดนี้ครับ เรียบร้อยครับร่วงอีกแล้วนะครับ เนี่ยครับเหนือชั้นจริงๆนะครับ หลอกมาต่อยหนึ่งสองแล้วเข่าตามนะครับ นี่ครับสุดยอดจริงๆนะครับอรรถชัยของเรา ไปครับมาชกแบบเหนือชั้นเลยครับเนี่ยครับต่อยหลอกต่อยลำตัวไปนะครับ ฮุกแล้วก็ซ้ายตรงฮุกขวาเนี่ยครับซ้ายซ้ายชุดนี้ครับอยู่ไหวไหม ยังอยู่นะครับนี่ครับซ้ายตรงเนี่ยครับสุดทิ้งทั้งไหล่นะครับ เรียบร้อยครับ โดนผ้าเลยครับ มาแบบสบายๆนะครับอรรถชัยของเรา สุดยอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ